โอ้ในในในคอกนี่ก็จะเลี้ยงปลาไว้เนาะครับน้าอายเนาะ
ครับมีปลาอยู่เหมือนกันครับ
โอ้เห็นลูกคอกแล้วนะโอ้มีแต่สีทองทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับครับ
มะพร้าวเป็นสายพันธุ์ไหนอาย
ไอ้น้ำหอมก้นจีบครับผม
ดูอายเพิ่นยืนเทียบครับ ต้นเตี้ยจริงๆเลยเนี่ยปลูกไว้จักต้นครับเนี่ย
มะพร้าวนี่ร้อยสามสิบครับผม
ร้อยสามสิบ
ครับผม
นี่จะเป็นสมโอเนาะอายเนาะ
ครับผม
ครับเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
อันนี้ขาวแตงกวาครับผม
ขาวแตงกวาเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
ครับครับ ผมมีแต่หมอนทองล้วนๆเลยครับผม
หมอนทองล้วนๆเลย
ครับก็จะทำให้มันขึ้นสีสวยด้วยครับ
อ๋อผิวมันจะสวยโอ้
ครับผม
ครับยังงี้เก็บได้ยังครับมันนิสิพาเขามาเยี่ยมชมสวนฝรั่งครับผมเดี๋ยวสิพาเขามาพูดคุยกับบ่ายไส้เพิ่นครับเพิ่นปลูกฝรั่งแล้วก็เฮ็ดสวนเกษตรแบบพอเพียงได้หลายอย่างนะครับเนาะสวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับ
อ้ายแนะนำตัวนะครับ
ผมชื่อนิวัฒน์ครับศรีชาหลวงครับ
ครับผมสถานที่ตั้งนี่อยู่ไสครับ
ไออยู่วังกระดาษครับวังกระดาษเหนือหมู่สิบสามตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม
ตอนนี้อ้ายปลูกฝรั่งเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
มีสองสายพันธุ์ครับผมมีกิมจูกับแป้นสีทองครับผม
ครับเริ่มปลูกมานานหรือยังครับ
ก็ได้สามปีครับสามปีนี่แหละครับ
สามปีเนาะกว่าจะเก็บผลได้
กว่าจะเก็บผลได้ในประมาณปลูกแค่ประมาณแปดเดือนก็ได้แล้วครับแต่ตอนนี้ต้นฝรั่งนี่อายุสามปีกว่าครับตอนนี้ครับ
อ๋อปลูกแปดเดือนนี่เก็บผลได้แล้ว
ครับเริ่มออกผลแล้วครับ
อืมปลูกไว้ในพื้นที่จักไร่ครับ
รวมๆกันก็ประมาณสี่ไร่ครับ
สี่ไร่
ครับผม
ฝรั่งนี่ก็คือว่ากรรมวิธีของการดูแลเขานี่ยากบ่ครับ
ก็บ่ยากเท่าไหร่นะครับส่วนก็ให้น้ำทุกทุกสองถึงสามวันสม่ำเสมอแล้วก็แต่งกิ่งมันแต่งกิ่งครับถ้าถ้าไม่แต่งนี่มันจะไม่ค่อยออกครับอย่างเราเก็บลูกนี้เราก็จะตัดที่โคนกิ่งนี่เลยครับเราก็จะใช้กรรไกรตัดที่โคนกิ่งนี่เลยสมมุติเราเก็บลูกนี้ครับเพื่อให้มันแตกใหม่ครับถ้าเราเอาเอาเฉพาะผลมันออกเนี่ยมันจะไม่แตกครับ
อืม โอ้มันจะไม่แตกออก
ครับผม
ครับ
อย่างการอยู่ลูกนี้เราก็ตัดนี่มันก็จะเป็นกิ่งใหม่ออกมาแล้วต่อไปก็จะเป็นดอกครับผม
ตัดกิ่งออกไว้เลยบ่ครับ
ออกดอก ครับเป็นการแต่งไปในตัวพร้อมครับ
โอ้ครับผม
เราเราไม่ต้องรอให้เบิดแล้วมาแต่ง
อืมอืม
เราตัดออกไปที่ลูกที่เก็บที่ลูกแก่น่ะตัดออกไปมันก็จะแตกกิ่งใหม่ออกมาเรื่อยออกดอกใหม่มาเรื่อยครับมันก็จะต่อเนื่องกันพอดี
ครับ
ครับผม
ในการปลูกตั้งแต่ตอนแรกนี่ไอเอากิ่งชำมาปลูกหรือว่ายังไงครับ
แต่ก่อนมีอยู่ประมาณยี่สิบต้นครับของเจ้าของแล้วทีนี้ตอนเอาของเจ้าของนี่แหละครับ
โอ้ครับผม
แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับ
ประมาณสี่ไร่เนาะ
แต่ส่วนกิมจูนี่ซื้อมาครับซื้อพันธุ์มาจากที่โซนทางแยกเขาดินนะครับ
ครับ
ครับแต่แป้นสีทองนี่ของเรามีพันธุ์อยู่แล้วเราก็ตอนกิ่งเอาครับ
ตอนนี้ตลาดไปขายทางไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็ขายอยู่ที่ตลาด ไอ้วังกระดาษครับผมช่วงตลาดเช้าครับผม
ครับ มีพ่อค้าเขามารับเนี่ยบ่
ครับมีพ่อค้ารถเล่เข้ามารับครับแล้วก็ชาวบ้านครับผม
อืมเป็นไงครับ ตอนนี้ราคาดีบ่ครับ
ตอนนี้ก็ถ้าขายส่งก็โลละสิบห้าบาทครับผม
โลละสิบห้าบาท
ครับถ้าขายย่อยก็ยี่สิบบาทครับผม
อืม ฝรั่งนี่เขาให้เขาให้ลูกแบบ ให้ต่อเนื่องกันบ่หรือว่าให้ตลอดได้ไงครับ
ถ้าให้น้ำให้น้ำเรื่อยๆนี่ก็จะแทบจะต่อเนื่องแหละครับแต่อาจจะมีช่องว่างระหว่างตอนที่ว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตออกไปเนี่ย กว่า ช่วงลูกใหม่มันออกมากว่ามันจะแก่มันก็จะมีเว้นช่องว่างสักพักนึงครับประมาณสักอาจจะเดือนถึงเดือนครึ่งแล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจะจะไม่เป็นช่วงนานจนเกินไปครับผม
อืม ครับ ก็คือให้ลูกทั้งปีนะครับเนาะ
ครับครับใกล้
เอา
ดูแล้วต่อเนื่องครับผม
ครับ สาเหตุที่เฮาห่อถุงไว้คือหยังครับ
กันแมงครับผมกันแมลงวันทองครับแมลงที่จะมาก่อกวนครับแล้วมันก็จะทำให้มันขึ้นสีสวยด้วยครับ
อ๋อ อ๋อผิวมันจะสวยโอ้
ครับผม
ครับ อย่างงี้เก็บได้ยังครับ
อย่างนี้อีกสักสองสามวันครับผมยังไม่เต็มที่ดีครับ
ยังไม่เต็มที่เนาะ
ครับผม โดยเฉลี่ยจะประมาณสามลูกต่อกิโลครับผม
สามลูกต่อกิโล
ครับครับบางถ้าลูกเล็กก็จะประมาณสี่ลูกใหญ่ก็สองแต่เราเฉลี่ยก็จะประมาณสักสามลูกต่อกิโลครับผม
อื ม ครับ ในพื้นที่หลายๆแบบนี้ของอายรดน้ำนี่ต้องใช้วิธีไหนครับ
โอ้ตอนนี้ใช้โซลาร์เซลล์ครับผมแล้วก็ปล่อยเป็นหัวสปริงเกอร์น้ำหยดไปให้ครับผมนี่ครับ แบบนี้เลยครับ
โอ้
เรา ต่อผ่านถังครับน้ำผ่านถังแล้วก็ปล่อยไปตามแถวแต่ละแถวนะครับ
ครับ
เรา จะเปิดไปทีละครึ่งไม่เปิดเยอะครับถ้าเปิดเยอะน้ำมันจะไม่แรง
อ๋อครับ
อ่าจะเปิดไปทีละฝั่งครับช่วงเช้าก็อาจจะเอาฝั่งด้านหน้ามาก่อนแล้วก็ช่วงบ่ายก็เอาด้านหลังครับ
อืม
พอ เราลงทุนแผงโซลาร์เซลล์อาจจะแพงหน่อยแต่มัน ช่วงระยะยาวเราไม่ได้จ่ายค่าไฟครับผม
ครับ
เรามองแบบระยะยาวครับ
อืม พามาดูต้นทุเรียนหนะครับ ปลูกไว้กี่ต้นครับเนี่ย
โอ้แต่ก่อนมีเยอะครับผมตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักสิบต้นครับผม
สิบต้นเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
ครับ ผมมีแต่หมอนทองล้วนๆเลยครับผม
หมอนทองล้วนๆเลย
ครับ
ปลูกแซมไว้นะครับนะอายเนาะ
ครับครับปลูกแซมไว้ครับ
อ่า หวังว่าจะได้เห็นผลเร็วๆนี้
ครับผมก็คงจะเป็นเช่นนั้น
<laughs> หลักๆแล้วก็จะปลูกฝรั่งนะครับเนาะ ขายตลาด
ครับครับฝรั่งแล้วก
อ๋อ็
เอ่อส่วนผสมครับผมหลายๆอย่างครับ
หลายๆอย่าง
ครับผม
ไม่ได้ปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่า
ครับผม
ครับ ปลูกแซมหลายๆอย่างเนาะอายเนาะ
ปลูกแซมได้หลายอย่างเผื่อ
เออ
อยากกินอันนี้ออกหน้านี้อยากกินอันนี้ออกหน้านี้เราก็จะได้มีผลไม้ตลอดครับผม
ครับ อันนี้จะเป็นส้มโอเนาะอายเนาะ
ครับผม
ครับเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
อันนี้ขาวแตงกวาครับผม
ขาวแตงกวา
ครับ
ปลูกมานานยังครับ
อันนี้ก็สามปีกว่าเหมือนกันครับ พร้อมๆกันแล้วครับ
พร้อมกันกับฝรั่ง
ทุเรียน กับทุเรียนแล้วก็ฝรั่งนะครับ
อืมสามปีกว่า
ครับปกติสี่สี่ปีแล้ว แต่ปีแรกเจอกล้วยก่อนครับ ปลูกกล้วยทั้งหมด
โอ
ทีนี้กล้ว้ยปีนั้นไม่มีราคาครับ ก็เลยเอากล้วยออกแล้วก็มาปลูกผลไม้แทนครับ
ครับ ปลูกไว้เยอะไหมครับเนี่ย
รวมๆแล้วประมาณยี่สิบครับยี่สิบต้นได้ครับ
ยี่สิบต้นเนาะ
ครับผม
ได้เก็บขายบ้างยังครับ
ก็ตอนแรกนี่ยังไม่ได้ขายครับ แต่ให้น้องไป กินที่อยุธยาครับ ตัดไปสามสี่ลูกก่อนครับ
อืม
ตอนนี้มันยังไม่แก่ดีครับ
ครับใกล้ได้เก็บแล้วเนาะ
ครับผมใกล้เข้ามาแล้วครับ
โอ้ ก็ให้ลูกดกอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
อันนี้กำลังตอนตอนกิ่งไว้ใหม่ครับ ไว้ขยับขยายต่อไปครับ กิ่งตอนครับ
เอาไปปลูกอีกนี่อีกที่นะครับเนาะ
ครับ
โอ้
ว่าจะเอาไปใส่ตรงสระครับ ตรงที่ต้นมะพร้าวครับ
อืม
เนี่ยกำลังออกรากเลยครับรากกำลังมา
ตอนเองนะครับเนาะ
ครับตอนเองครับ แต่ช่วงนี้มันแล้งหน่อยรากมันก็เลยนานเดินครับ ถ้าเป็นหน้าฝนคงจะยาวกว่านี้ครับ
ครับผม อืม
เพราะว่าเรามาตอนช่วงออกพรรษานะครับ
ครับ
รากกำลังเริ่มมาแล้วครับกำลังแตกแล้วครับ
อืม
กำลังออกดอกเลยครับ
กำลัง
ตอนนี้ครับ อันนี้ก็ได้ห่อไป สองถุงแล้วครับ ตอนนี้
เริ่มเห็นผลผลิตแล้วครับ
ครับผม
อืม
แต่เราจะไม่เอาไว้เยอะนะครับ จะไม่เอาไว้ขนาดนี้จะห่างกันสัก ประมาณสามสิบเซนครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้เยอะเนี่ยกิ่งกิ่งมันจะหักครับผม
โอ้ครับ
ตอนห่อครับ ก็จะเอาไว้ประมาณพวงละประมาณสามลูกครับ มันจะได้ ลูกโตครับผม ถ้าเอาไว้เยอะลูกจะไม่โตครับ
อืม ปลูกไว้จักต้นครับนี่
ชมพู่นี่ อยู่ราวๆสามสิบต้นครับสามสิบต้นอยู่ครับผม
สามสิบต้นเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
ครับ เป็นสายพันธุ์ทับทิมจันทร์ครับผม
ทับทิมจันทร์
ครับผม
อืม เริ่มเห็นผลผลิตแล้วเนาะ
ครับครับ
เอาละมีลูกให้เห็นแล้ว อีกสักพัก ก็จะได้เก็บผล
อีกสักพักครับประมาณสัก เดือนกว่าๆสองเดือนไม่เกินนี้ครับ เดี๋ยวก็ได้ออกสู่ตลาดแล้วครับผม เดือนกว่า
ปลูกไว้จักปีครับเนี่ย
อันนี้ ปลูกพร้อมกับ อันอันนี้ก็สี่ปีกว่าเหมือนกันครับสี่ปีอยู่ราวสี่ปีเหมือนกันครับ
อืม
ครับไล่ๆกันครับ เพราะว่ามาที่แรกอย่างว่าทุนมันก็ มาที่แรกเราก็จะปลูกฝั่งด้านหน้านี้ก่อนครับ เพราะว่า บางทีทุนเราก็น้อยอยู่
ครับ
ช่วงแรกมาใหม่ๆนี่ผมปลูกผักขายครับ ปลูกผักไอ้กาดพวกกวางตุ้งพวกคะน้านะครับ ขายที่ตลาด พอเรามีรายได้ตรงจุดนั้น เราก็เอามาซื้อต้นกล้าขยับขยายปลูกไปเรื่อยๆครับผมจนมาถึงตอนนี้ครับ
ครับ ผักสวนครัวก็มีนะอายเนาะ
ผักสวนครัวก็มีครับปลูกข่าแซ้มไว้ด้วยครับ
โอ ปลูกข่าปลูกตะไคร้ละ
ครับผม
พริก พร้อมอ้าว มะพร้าวเป็นสายพันธุ์ไหนอ้าย
ไอ้น้ำหอมก้นจีบครับผม
น้ำหอมก้นจีบ
ครับผม
ปลูกมาจากปีแล้วครับ
อันนี้สี่ปีเต็มแล้วครับผม
สี่ปีเต็มเนาะ
ครับผมต้นนี้ได้กินน้ำตลอดครับก็เลยออกลูกก่อนเขาครับ
อืม
อยู่ใกล้หัวสปริงเกอร์ตลอดเวลา ต้นต้นอื่นน้ำไม่ค่อยถึงดีครับเดี๋ยวก็คงไล่ๆกันออกแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้ต้นเตี้ยนะครับเนาะ
ครับมะมะพร้าวน้ำหอม ไอ้ต้นเตี้ยครับก้นจีบครับผม
โอ้ ต้นเตี้ยจริงๆนะครับพี่น้องนี่ครับโอ้ดูดูดูครับ
ก็ได้ได้เอาไปทำมะพร้าวเผาแซงนึงแล้วครับที่ผ่านมานะครับ
อืม ดูอ้ายเพิ่นยืนเทียบครับ ต้นเตี้ยจริงๆเลยเนี่ย ให้ลูกกำลัง ดีนะอ้ายเนาะหลายแซงแล้ว
ครับผม
เป็นน้ำหอมเนาะอ้ายเนาะ
เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับผม
อืม ปลูกไว้จักต้นครับเนี่ย
มะพร้าวนี่ร้อยสามสิบครับผม
ร้อยสามสิบ
ครับผม
โอ้โห
สามแถวสุดยาวเลยครับนู่นเลยสุดกอไผ่นู่นเลยครับคู่ไปเลยครับ
ครับ เดี๋ยวไปดูทางนี้เนาะ
ครับ
อ่ะไปดูไล่ๆกัน ใน ในน้ำนี่ได้ปล่อยปลาบ่ครับ
มีครับปลาแล้วก็หอยเชอรี่แล้วก็หอยขมครับผม
โอ้โหทุกอย่างเลย
ครับ
อ๋อ สุดยอดสุดยอด
นี่ครับกำลังจะออกแล้วครับนี่ถ้าได้น้ำดีๆเดี๋ยวก็คงออกแล้วครับนี่
อืม ครับ
มาแล้วครับ
เริ่มให้ผลผลิตแล้ว
ครับเดี๋ยวว่าจะขยายท่อนี่เป็นสองท่อคู่อย่างนี้ครับให้มันใกล้ๆต้นมะพร้าว
ครับ
มันจะได้กินน้ำได้สม่ำเสมอครับอันนี้น้ำมันไม่ค่อยแรงแล้วมันกินไม่ถึงครับมันก็เลยพาให้ไม่สมบูรณ์ครับ
อืม อ้ายที่เห็นเป็นกระช่างกระช่างนี่เลี้ยงยังครับ
อ๋ออันนี้ แต่ก่อนเอาปลาครับเอาปลามาอนุบาลไว้พอมันตัวโตแล้วเราก็ปล่อยครับตอนนี้ก็มีหอยบ้างครับ
โอ
ครับครับหอ้ยอยู่ในกระชังครับผม
ครับ อนุบาลลูกปลาเนาะ
ครับ
ก่อนปล่อยลง
ก่อนปล่อยลงในคลองในสระครับผม
ครับ โอ้ในในในคอกนี่ก็จะเลี้ยงปลาไว้เนาะครับน้าอ้ายเนาะ
ครับมีปลาอยู่เหมือนกันครับ
โอ้เห็นลูกคอกแล้วนะใช่ไหม นั่นน่ะ ลูกคอกแล้วนะ แดงๆนู่นนะ
น่าน
<laughs> ลูกครอก เอาละ อายเฮ็ดเฮ็ดสวนแบบนี้คือว่าว่างแบบแปลนไว้ยังไงครับ ไปได้แบบไปได้แผนมาจากไหนครับ
อ๋อที่แรกที่แรกตรงนี้เป็นทุ่งนาครับผมเนี่ยเป็นทุ่งนา
เป็นทุ่งนา
ครับแล้วทีนี้ทำพอทำนาก็ ผลผลิตอย่างว่ามันก็ได้น้อยครับน้ำเราก็ไม่ค่อยเพียงพอนะครับ
อืม
ทีนี้ เฉพาะน้ำคลองมันก็ไม่พอทีนี้ก็เลยมาขุดไอ้ขุดบ่อครับแล้วก็ใส่โซลาร์เซลล์แล้วก็ มาทำเป็นลองทำเป็นสวนดูครับผมเพราะว่าชอบไปทางสวนมากกว่าทำนาครับผมปรับปรับจากนามาเป็นสวนครับผม คือขุดเอาตรงคลองนี่มาถมตรงเป็นคันนี่มันก็จะสูงขึ้นตรงคันครับผม ที่แรกมันจะต่ำแล้วเสมอกันพอดีครับ
อ๋อเสมอกันพอดี
ครับผม
ก็คือเขาขุดจาก คลองเนี่ยขึ้นมาเป็นถ้ำขั้นดิน
ครับผม
โอ
แล้วทีนี้มันก็จะสูงขึ้นมาอย่างนี้ครับ
้
แล้วแล้วเราก็เลยเอ๊ะ กะจะปล่อยไว้ให้ว่างมันก็ยังไงอยู่เอาเฉพาะคลองก็เลยเอามะพร้าวมาใส่ครับ ด้านข้างครับ เพื่อให้มันเกิดประโยชน์เพิ่มขึ้นครับ
ครับ
ครับ แล้วก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยครับ
อืม
พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ครับผม
ปลูกอะไรบ้างครับ
โอ้มีกระเทียมแล้วก็ หอมครับผม แล้วก็กวางตุ้งครับผม
อืม เหลือกินก็ขายเนาะ
ครับผมเหลือกินก็ขายครับ
อ่า โอ้ให้ดอกกันเนี่ย
ดอกกำลังมาเลยครับมะยงชิด
ปลูกไว้นานนะครับนี่
โอ้อันนี้ยี่สิบปีได้แล้วครับ หลักยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปี
ครับผม
อืม
ให้ผลมาหลายปีแล้วครับนี่ครับ
ครับ
ปีที่แล้วนี่ได้แปดร้อยโลครับผม ปีที่แล้วนี่ครับ
เขาจะออกในช่วงฤดูไหนครับ
ก็จะประมาณเดือนกุมภาไป กุมภาครับ ระหว่างกุมภามีนาครับ ผมที่จะได้เก็บเกี่ยวครับ
มะยงชิด
ครับผม
อืม อันนี้เป็นพุทรา
ครับผม
เอาละ ได้เก็บขายบ้างไหมครับ
เมื่อเมื่อคืนนี้ได้ไปห้ากิโลแล้วครับ มันจะมันมันจะแก่ไม่ค่อยพร้อมกันครับ แล้วก็จะทยอยเก็บไปเรื่อยลูก
อืม
เอาลูกแก่ๆนี่ออกไปก่อนครับผม
ครับ
ทยอยเก็บไปวันละสี่ห้าโลไปเรื่อยๆครับ
พุทราจีนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ปลูกไว้ใน สวนเราเนาะแทบทุกอย่าง
ครับผม มีแทบทุกอย่างครับ แต่อย่างละนิดละหน่อยครับ ผสมผสานครับผม
อืมได้เก็บขายทุกอย่างเลย
ครับ แล้ว เราจะไม่เน้นเชิงเดี่ยวครับ เราจะรวมครับ ปลูกรวมได้หลายอย่าง
ไม่เน้นปลูกพืชเชิงเดียว
ครับผมไม่เน้นปลูกพืชเชิงเดี่ยวครับ
จะปลูกผสมผสานกัน
ครับผม
ครับ
เผื่อถ้าปลูกพืชเชิงเดี่ยวนี่เผื่อราคามันตกต่ำหรือตลาดตายนี่เราก็จะไม่ได้ราคาครับผม
ครับ
นี่ครับ
<laughs>
หน่อไม้อัดบ้างแล้วก็ หน่อไม้อัดแล้วก็ผักกาดดอง เอาไปขายตอนตลาดเช้า
น้องแม่อาร์ตไปไหนไปไหนมาจากไหน
หน่อไม้อัดนี่ก็ของเจ้าของนะครับนั่นสวนหน่อไม้นะครับทางนั้นเลยครับเนี่ยตรงนู้นนะครับ
อ๋อที่เห็นอยู่ฟังน่ะนะ
แล้ว ครับ แล้วก็ริมริมคลองนะครับทางนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างๆนี่ใช่หมดเลยครับเนี่ย
อืม
รวมๆก็ประมาณสามร้อยกอก็ได้ครับ หน่อไม้
น้องใหม่น้องใหม่อย่าง
หน่อไม้เลี้ยง เอ้เรียกพันธุ์ปลาจีนอะไรเนี่ยที่เอามาทีแรกกันนะ
ในบ่อนี่เลี้ยงหยังไว้ครับไอ้
ในบ่อนี้จะเป็นหอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่สีทอง
หอยเชอรี่สีทอง
ครับผม
โอ้ เลี้ยงมานานยังครับ
โอ้อันนี้ได้ประมาณสามสี่เดือนมานี่แหละครับ
ครับ โอ้ มีแต่สีทองทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับครับอันนี้แยกจากเชอรี่ทั่วไปมีแต่สีทองครับผมบ่อนี้ครับ
อืม ครับ บ่อที่ใส่เลี้ยงนี่ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองคูณหกครับสองคูณหก
สองคูณหกเมตร
ครับผม
เลี้ยงไว้กี่บ่อครับ
มีอยู่สองบ่อครับอีกบ่อนึงมันจะเป็นวง วงแท้งน้ำด้วยครับอยู่เป็นแท้งน้ำอยู่ตรงกลางด้วยแต่ตรงนี้ไม่มีครับ
โอ้ ครับครับ อืม
ขนาดสองคูณหกครับสองบ่อ
เหลือกินก็ขายเนาะ
ครับเหลือกินก็ขายครับ
อันนี้ได้ขายแน่นอนแล้วล่ะหอยเชอรี่ <laughs> ครับ เมื่อนี้ก็ขอขอบคุณครับอายไส้หลายๆครับที่พาเขาเยี่ยมชมสวนเกษตร ผสมผสานนะครับอายเนาะ
ครับผม
ปลูกหลายๆอย่างนะครับเนาะ ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ถ้าเกิดมีคนสนใจที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าเขามาดูแปลงนะครับ ติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า ครับผม
ครับพิกัดอยู่ไหนครับ
พิกัดที่บ้านวังกระดาษเหนือครับบ้านเลขที่ สี่หนึ่งสี่ทับหนึ่ง หมู่ สิบสาม ครับตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม
ครับผมยินดีต้อนรับ
ครับยินดีต้อนรับทุกตลอดเวลาครับผม
ครับครับโอเคครับ
ครับผม ครับ